ทางเลือกการแบ่งเบาภาระภาษีด้วยการเปลี่ยนที่ดินเป็นวงเงินลงทุนกับ landloan for Investment หากคุณคือคนที่มีอสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก และเป็นกังวลกับภาระภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง ที่อาจทำให้ต้นทุนการถือครองที่ดินเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยังกังวลถึงภาระการดูแลรักษาอีกสารพัดหรือหากจะนำไปทำประโยชน์ด้านอื่นๆ ก็ไม่มั่นใจว่าจะ work ไหม แต่พอจะขายก็อาจจะไม่ได้ราคาตามที่หวังไว้ หรืออยากจะส่งต่อเป็นมรดกก็มีต้นทุนสูงขึ้นในการถือครอง ถึงเวลาลดความกังวลใจของคุณ สร้างโอกาสทำประโยชน์จากอสังหาที่มีด้วย landloan for Investment เปลี่ยนที่ดินเป็นวงเงินพร้อมลงทุนทุกสถานการณ์ สินเชื่อหมุนเวียนประเภทกู้เบิกเงินเกินบัญชี เพื่อลงทุนผ่านธนาคารกสิกรไทย โดยใช้อสังหาเป็นหลักประกัน ซึ่งสามารถนำผลตอบแทนสุทธิ จากการลงทุนมาชำระภาษีที่ดิน หรือลงทุนเพื่อต่อยอดความมั่งคั่งได้ โดย landloan for Investment เหมาะสำหรับเจ้าของอสังหาที่ยังไม่มีแผนการพัฒนา หรือมองหาโอกาสลงทุนเพิ่มเติม และยังอยากเก็บอสังหาเอาไว้ โดยสามารถอยู่ในโครงการนี้ได้มากกว่า 3 ปีขึ้นไป 4 จุดเด่นของ landloan for Investment ที่จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่ง แบ่งเบาภาระภาษีของคุณ 1. คงเจตนารมณ์ในการสะสมความมั่งคั่ง ผ่านอสังหา โดยที่เจ้าของยังคงกรรมสิทธิ์สามารถใช้ประโยชน์ได้ 2. ได้สร้างประโยชน์จากอสังหา เพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนจากอสังหาที่ยังรอการพัฒนาเชิงพาณิชย์ด้วยการลงทุนในตลาดทุน 3. มีวงเงินพร้อมลงทุนทุกสถานการณ์ด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษแบบลอยตัว คิดดอกเบี้ยเฉพาะยอดเบิกจริง 4. เพิ่มการกระจายลงทุนในทรัพย์สินอื่น ๆ ด้วยวงเงินที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการลงทุนทำให้บริหารพอร์ตได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น landloan for Investment ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยทำให้ได้ใช้ประโยชน์จากอสังหาที่มีอยู่ และช่วยแบ่งเบาภาระภาษีที่ดิน หรือต่อยอดความมั่งคั่งของคุณได้ หากสนใจผลิตภัณฑ์ landloan for Investment สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ KBank Private Banker ที่ดูแลท่าน